ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ หรือว่า หนองม่วงนะฮะ วันนี้มาตกปลากัน กับตะแบงนะครับ เดี๋ยวไปดูนี่บรรยากาศ นี่ สวยๆ นี่เลยเห็นไหม นี่อ่างเก็บน้ำนะ ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อ สักครู่นี้เองนะลมเย็นๆตอนเย็นๆบรรยากาศแบบไม่มีใครเลย ยอด เป็นไงครับวันนี้
เฮ้ยเจอกันครับไอโดวันนี้นี่ครับ เราจะมาล่าปลาโดกันนะครับปลาโด อันนี้เป็นตาเบ็ดเบอร์18นะครับ แล้วก็นี่นะครับ อาจารย์แมน บริจาคมาให้นะครับ อันนี้เป็น เหงือกปลา แล้วก็ ไส้ปลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า ไป นู่นนะครับอันนู้นเราเป็นบูมที่เราบูมไว้นะครับเป็นบูมขี้ปลาเนาะเราก็ใส่ไว้ที่เรียบร้อยแล้ว ยอด เราลองเหี่ยวให้เลย
เป็นไงครับ
สุดยอด
นี่นะครับ
ตัวเบลเลอร์ครับ สวยๆ นะ อีกตัวหนึ่ง ตัวที่หนึ่ง นี่ครับตัวแรก
เป็นไงครับ
ยอดดิ
อันนี้ปลาอะไรฮะ
อันนี้ตะเพียนครับตะเพียน
ปลาตะเพียน
นี่ไซส์สวยๆครับได้อยู่
สุดยอดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวนี้แรงนะ
ถ้าขึ้นมาแล้วมันไม่ใหญ่ทำไงเนี่ย แต่มันดึงดีมากเลยอ่ะ ต้องเอาสวิงให้หน่อยดิ
ไหนวะ ไหนสวิงไง
นี่เลยมีไป ท้ายเลย เดี๋ยวก็จับด้วย
มาไหม
วางสวิงทิ้งไปเลยวางไปเลยวางไปเลยวางไปเลยปล่อยไปเลย โอเค มันเปียกแล้ว
ติดอะไรเนี่ย
เข้าไปเรื่อย
เอ้ยมันดึงใหญ่เลยวะ
ดีไหม
ดีดี
แล้วไม่เป็นไงอ๋อ เปียกแล้ว
ตรงนี้เอง ได้ปะ
โอ้ยนี
โอ้ย
่ สูบครับ
อะไรครับนี่
สูบปะวะไม่รู้ใช่แหละ เป็นยังไงแล้ว
เออตัวเอฟเลย สุดยอด
ที่ตกเหรอ
ไม่รู้
แล้วตอนนี้มีสาย
ได้อยู่ด้วยได้คอนเทนต์หน่อย
ได้ไหมได้ไหม
พูดด้วยเอาไหม
เป็นไงครับตัวนี้สวยๆนะครับ ดูด้วยถึงไม่โผล่ มาพอ หลุดพอดีเลยเห็นไหม
เออไม่งั้นก็ไปแล้ว
บอกแล้วต้องใช้สวิงตัวใหญ่อะ
เออวางไว้ เอาเข้านี่ป่ะ เป็นไงครับผลงานวันนี้
สุดยอดเอามาเดี๋ยวยก ให้ดูสัก
ยกโชว์อ่ะ
นะ
นี่ฮะ ยอดเลย
มา
ผลประกอบการ
ผลประกอบการวันนี้ นี่หอยเชอรี่มาแล้วเก็บไปฝากแม่ยายแม่ยายบอกให้เก็บไปให้หน่อย
มากินนะ
เขากินไง
หอยจีอ่ะ
โลหลายบาทนะ นี่ มาแล้วหอยเชอรี่ตัวแรกนะครับเสร็จปุ๊บตุกนี่ดูดเอาได้เลย สุดยอด
อันนี้คือวิธีการอะไรคะ
อันนี้วิธีการ
อย่างเงี้ยพูด
มัดตูด เพื่อจะใส่เหยื่ออันนี้เป็นภารกิจพิชิตกุ้งนะครับคืนนี้เราจะไปล่ากุ้งฝอยกัน
อ๋อ
อันนี้ผมต่อให้นะครับของลำโพงมีทั้งหมด4หลังเอ้ย5หลังผมมี4หลังเดี๋ยวดูว่าเช้านี้ใครได้เยอะกว่ากัน
<laughs> อ่ะโชว์หน่อยทำเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ
นี่อย่างนี้ นี่
อ่า
เราก็เอาเหยื่อไว้ข้างในนี่นะครับ แล้วก็นี่กุ้งมันก็จะอยากจะเข้าไปกินก็ทางนี้
หางยางขาด
อ่าเหมือนมุ้งเหมือนมุ้งเหมือนฝาชีครอบ
เห็นมุ้งกินเสร็จมันก็ง่วงนอนก็จะนอนอยู่นี้เลย
กุ้งอะไรนะ กุ้งฝอย
เอาแล้วก็ยก
ยิง
โอเค
กล้องมา
ไป ทางไหนก่อนไปทางของแก้วก็ได้
เฮ้ย
ของแก้วไปไหนไปทางนี้ ไป
นะ
เอาแกเอาแค่ไปเดี๋ยวของฉันอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวค่อยตามฝั่งนี้ไป
เออ นี่ใช่ไหม
ไปเดี๋ยวไปส่ง1 2 3 4 5
เออ งั้นไป
ยอดดิ เอาไฟนี่มาด้วยไหม ไฟหัว
ใช้หัวนี่ไง
เนี่ยไป
หายไหม
ถ่ายมาแล้วนี่ไง มีตากล้องมา
หายย่างหายอยู่อะ
อายุ
ถ่ายตั้งแต่แรกแล้ว
นี่ก็จะเป็นลำนะครับลำ
เดี๋ยวขอไปใกล้ๆก่อน
ถ้าเต้นอ่ะ ทุกอย่าง
ยอด
เอาลำมาให้ดูหน่อย
นี่ลำ
อันนี้เป็นลำสูตรพิเศษนะครับ มีอาหารแมวด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะเป็นยังไง
สุดยอด
วางลงไปในน้ำริมตลิ่ง
ใช่
ไป ห่างกันเท่าไหร่
นะครับ เมตร
นะเนี่ย
นะฮะ
ไปตรงกลางใช่ไหม
แล้วเอานี่ปั้นใส่หน่อยนะ
อ่อยๆไหม
นี่กินง่ายกว่าดิ
นี่ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละ เบาเบาเบาเข้ามา
ไอ้ ไม่ลงอ่ะ
เอาไง
กดลงไปเลย กดหน่อย ต้องให้บอกทุกที
ต้องให้บอก
ต่อไป
สุดยอด เดี๋ยวเอาอีกปั้นหนึ่ง
สองอันเลย
ไม่ปั้นไปก่อนไง
อ๋อ
อันนี้
เอาอาหารใส่ไปในฝาชีนะคะ
ฝาชีนะครับฝา ชีกุ้งอันนี้
นี่อ่ะ
นั่นแหละ ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกตรงนู้นนู่นนู่น
เนี่ย
จำด้วยนะ กลับมาหาไม่เจอไม่ได้นะ นั่นแหละ ไป
โอเค
นี่ไอ้กดครับไอ้กด
นี่
แน่นเต็บ
เป็นไงครับ
สวยๆหนึ่งตัวนะครับมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่นะครับ อันนี้เป็นอาหาร แคมปิ้งมือแรก สุดยอด
นี่นะครับปลาที่ตกได้
ปลาที่ตกได้ สวยๆครับสวยๆ
มาทำอาหารกินครับ
นี่ครับ บรรยากาศมืดตึ๊บ โอเค
มีแค่เรา
มีแค่เราไป นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า อ่างเก็บน้ำหนองม่วง นี่อันนี้เป็นการ กู้นะครับ เก็บกู้ รอบดักกุ้งเหรอ อุ้ย ดูผลงานเลยนะครับ ก็มีตัวนะ
มีหอยเข้ามาด้วย
มีหอยแจ๋วเลย พับเลย
ไป
อุ้ยอันนี้เยอะ เห็นไหมเนี่ยใส่เลยอันนี้เยอะ ไปดูผลประกอบการ นี่เพียบเลยครับ2 โลได้ เป็นวิธีหุงข้าวแบบ ชนเผ่ามายัน ตะแกรงมีนะครับแต่เอาไปลองทานแล้วแหม สุดยอด นี่มาแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะสุกไหมนะครับโอ้โหร้อน สุดยอดอ่ะ
โอ้สวยงามมาก
ดี ได้เลย perfect โอเคครับ
ไม่ไหม้ด้วย
หอม ร้อน กินได้ จบ นี่ ไข่เจียวลูกเสือนะครับ กินข้าวภายใต้ธรรมชาตินะครับ สุดยอด นี่ดูหญ้านะเป็นธรรมชาติสุดๆเห็นไหม นี่ครับข้าวฝีมือผมดู
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ เราก็ได้นั่งกินข้าวกัน เพื่อนๆท่านใดนะครับ หลังจากทำงานมาเหนื่อยๆเนาะเราก็ หาความสุขของตัวเองให้เจอ ทำอะไรที่ชอบ กับสิ่งที่ตัวเองอยากทำครับ นี่ครับผลงานครับ TomBankJourney ฝากติดตามด้วยครับ